ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับวันนี้มากับอาจารย์นี่เลยอาจารย์ฉันเอง
ค่ะ อาจารย์หนูกันภัยค่ะสวัสดีค่
ใช่อาจารย์สวัสดีคร
สวัสดีคั
ะ
บสักนี่ฉันสักอาจารย์ยังอยู่เลยนะ
รับ สวัสดีครับ
คุณพจน์อานนท์คุณรู้ไหมกว่าจะได้
ใช่ครับ
ประมาณ
คิวนะจองตั้งสามสัปดาห์นะ
รู้ก็ฉันไปมาเอง ฉันสักประมาณสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วนะ
คุณพจน์ได้ข่าวคุณพจน์จองคิวยังไง
สักตอนนั้นฉันสักปุ๊บขอให้หนังทำเงินได้ทำเงินเลย
แล้วพี่ก็นั่งรอเขาเลยไม่ยอมคนอื่นมามาแจงคิวเลยใช่ไหม
ไม่ฉันจองอาจารย์เลยฉันบอกต้องอาจารย์หนูเท่านั้นโหเมื่อก่อนตลกสักกันเยอะพี่ลงไอ้โก้พี่นุ้ยอุ้ยไปกันเต็มไปหมด
โอ้ อาจารย์หนูที่เป็นผู้สร้างตำนาน soft power ของเมืองไทยคนแรกๆเลยนะคะ
ใช่ นะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาเขาเริ่มต้นอาจารย์เริ่มต้นมายังไงนะ
เริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ยอาจารย์เนี่ยเป็นคนขอเล่าประวัตินิดนึง
ครับผม
อ่ะ
นะฮะตั้งแต่เล็กเลยตั้งอาจารย์เป็นคนบางบัวทอง
โอ้
สีแดง
จังหวัดนนทบุรีเป็นเป็นเอ่อญาติกับเด๋อดอกสะเดา
อ๋อพี่เด๋
อืม
อเออ
ใช่ครับแล้วอาจารย์เนี่ยก็เหมือนเกเรมาตั้งแต่เล็กๆกันแหละนะฮะแล้วทีนี้
เออ
อืม
ก็มองไปทางไหนมีแต่คนสักยันต์มองพระบิณฑบาตก็มีแต่รอยสักยันต์แขวนพระกันเ
เออ
อืม
เออ
กิดความสงสัยว่าเอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่าวะ
เออ
อืม
แล้วไป
แต่ก็มันได้จริงไหม
ใช่ไปอ่านประวัติศาสตร์ดูว่ามันมันมันมีจริงเหรอประวัติศาสตร์บอกตั้งสมัยสงครามโลกรบกันอะไรกันยิงไม่เข้าพระองค์นั้นเก่งนี้เก่งเกิดความสงสัยยัง
อ่า
อืม
เด็กอยู่
เออ
อืม
ก็อยากจะเรียนอยากจะลองดูแล้วสมัยนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะ
เนี่ย
ถิ่นไหนแค่เดินข้ามแค่ครึ่งกิโลก็ตีกันแล้วตี
เออ
อืม
ฝ่ากันยิงกันแทงกันไปงานวัดอย่าง
เออ
ก็นั่นกันอะไรกันอาจารย์ก็เลยลองไปหาวิชาอยากจะลองใช้คาถาก็ไปหาปู่กันไปกับไปกับพี่เด๋อนี่แหละ
อืม
โอ
อืม้
พี่เด๋อก็เอาพระ อาจารย์เอาคาถา
โอ้
ทีนี้ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าศีลธรรมอะไรเป็นยังไงเราเราแค่เป็นเด็กอยาก
อยากท่องอยากได้คาถา
อยากอยากได้คาถาไงเอามาไว้ป้องกันตัวเพื่อจะไปอีกถิ่นหนึ่งเนี่ยไว้ป้อง
อืม
เออเออ
กันตัว พอได้คาถามาก็ลองเอาพัดเสกวรเพชรกินอะไรดีอะไรลองดูเอ๊ะอยากลองของมันดีไหม
แล้วขมไหมบรเพชรเนี่ยเสกกินแล้วขมไหม
มันขมแต่เราก็ต้องเอาเพราะต้องป้องอยากให้หนังเนื้อหนังมันเหนียว
อืม
โอ
อะไร
เพราะ
้
ต้องเห็นอาจารย์สักมานี่นะสักมานานแล้วมากประมาณกี่ปีแล้วนะอาจารย์
โอ้สักมานานช่วงนั้นพอเราก็
ยี่สิบปีสามสิบปี
ตั้งแต่ปีสองแปด
โอ้โหสองแปด
นี่ปีอะไรแล้วหก
นี่มันหกกว่าแล้วน่ะ
ฉันจบ จบมหกพอดี
ใช่แล้วช่วงพออาจารย์ก็เกมาเรื่อยๆเกจน
สี่สิบ
อืม
กระทั่งคุมรถคุมลาคุมมันตัวอะไรมามีมีอยู่ครั้งหนึ่ง ก็ก็เพื่อนๆบอกว่างานฉลองซุ้มประตูเนี่ยหาเรื่องให้คนมายิงเราดีกว่าเราจะลองดูก็งานฉลองซุ้มประตูวัดละหารทุกวันนี้ยังมีตำนานอยู่เลยก็
อืม อืม
โดนยิงสองกระบอก
จ้ะ
อาจารย์โดนยิงเหรอ
ใช่เล็กเลยไม่เข้าขออาจารย์ไม่เข้าจุ่มไปหมดเลยนอกนั้น
เข้าไหม
ไม่เข้าไงเพราะอาจารย์หันแบบไอ้นั่นน่ะ
ตาบอดแขนหัก อ่า
ผ่าน
ไม่ใช่ไม่ใช่
หันตัวใช่
หันแบบใครนะ
แมทริกแมทริก
ไม่ใช่หันแบบใครนะที่เป็น <laughs> ประธานาธิบดีชื่ออะไรนะทรัมป์อ่ะ
ไม่ใช่ เขาไม่ใช่
พออาจารย์จะโดนยิงอาจารย์หันแบบนี้พอดีปุ๊บ
นี่หันจริงๆมันเรียกมันเรียกสมัยก่อนเรียกไอ้เออ
กระสุนผ่านหูไป
เรียกว่าอะไร
เรียกไอ้หนูผีสมัยก่อน
เลย
ไอ้หนูผี
อาจารย์ เออบอกว่าว่ามันหายตัว
อืม
แล้วโดนอาจารย์ไหม
ไว โดนก็ก็เอียงตัวก็ตูมข้างหลัง
ปัก
เห็นไหม
ก็โดนโดนกันหมดเลย
จุกไหมจุกไหม
อืม
มันกระเด็นมันจุกแล้วแต่
ไม่พี่ก้องคนเรายังไม่อาจารย์เขาเหนียวจริงๆแต่บางทีคนเรามันยังไม่ถึงข่าวไง
แล้วก็ไปส่ง
แบบเนี่ยแบบที่เป็นข่าวว่าทำเขาหันไปอย่างนี้ใช่ไหมก็กระสุนมันก็เลยผ่านแต่ถ้าทำหันผิดข้างเงี้ยโอ้โหเสร็จ
ใช่ผมไม่งั้นไม่งั้นก็จะ เสร็จไปแล้ว ตอนนั้นใช้คาถายันทอเก้าตัวตำราหลวงปู่เอี่ยมวัด
อืม
ท่องในใจเหรอ
สะพานสูง ท่องในใจภาวนา
นี่ แล้วจากดาราไทยแล้วนี่ดารานี่ แองเจลิน่าโจลี
ใช่ใช่
เออ
ก็ยังสักเลย
เขานัดยังไงมาหาอาจารย์
คือก่อนที่จะมาสักตรงนี้อาจารย์ได้ตอนหลังเนี่ยแม่บอกให้ไปบวชพอบวชเรียบร้อยปุ๊บก็
อืม อืม
มาเป็นอาจารย์สักเลยอัตโนมัติ
อืม
อืม
สักไปสักมามันมีนักเลงหัวไม้สักหนุมานตัวเก้าหมูทองแดงเหนียวตีกันทำให้สังคมเดือดร้อนโดนสั่งปิดสำนักไปหลายเดือน
อืม อืม นะ นี่นี่อังเจลิน่าโจลี่เอาจารย์เอาอังเจลิน่าโจลี่ก่อนเขามาได้ไง
ก็เลยคิด อ่า อาจารย์ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสักทำไมอ่ะเรื่องเรื่องร้อนๆสักให้ให้ร่ำรวยดีกว่าอาจารย์ก็เลยเดินทางไปสักเมืองนอกยุโรปอยู่พักหนึ่งแองเจลิน่าโจลี่ติดต่อเข้ามา
อืม เออ
อ๋อเห
ให้สัก
ใช
รอ
ใช่
่
แล้วตัวจริงเป็นไงสวยไหม
ตัวจริงก็น่าน่ารักดีนะเขาก็สวยดีแล้วอาจารย์ก็เลยสักยันห้าแถว
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ซึ่งไม่เคยสักให้ใครเลยยันห้าแถวเนี่ยอาจารย์ถอดมาจากดวงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ
อืม
ก็คือ้เอาความดีของพระพุทธเจ้านั่นเองเวลาไปไหนเนี่ยผีสางนางไม้
อืม
มันหนีหมดสิ่ง
อ๋อ
แต่
ไม่ดีมันหนีหมด
เหรอ
เขาฉันก็
ใช่
นี่ไงคุณพจน์อานนท์มีนี่ไง
จากห้าแถว
ใช่แถวแรกได้แก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยแถวที่สองเนี่ย
เออ
การดวงตกดวงขาด
อืม
แถวที่สามกันคุณกันกลางตามกันคนเล่นวิชาปล่อยของ
แถวที่สาม สี่
อืม
แถวที่สี่โชคลาภแห่งความสำเร็จแถวที่ห้าเมตตามหาเสน่ห์ครอบและครบจักรวาลเลย
ห้า
อืมฉันมีครบเลยห้า
เจ็บไหม
ใช่
แถว
ไม่เจ็บแล้วไม่ห้ามอะไรนะอาจารย์เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ห้าม
ไม่พี่ ไม่ แต่ถ้าคนกลัวเจ็บอะพี่ก้องเรามีอย่างอื่นนี่อาจารย์ก็ทำแบบให้
พอตอนหลังเนี่ยอาจารย์สักจะเยอะเข้าเนี่ยมากันเยอะมากันเยอะมากเลยมากันสักจนสักไม่ไหวอาจารย์ก็เลยตัดสินใจ
ไปบูชา อืม อืม
มาออกกำไลไอ้นั่นนะกำไลกวางพระ
เมื่อกำลังเม็ดเม็ด
นี่ไง
พิฆเนศแป้งเนี่ยทุกที่เห็นนี่เนี่ยตอนเนี้ยไม่ส่งไม่ทัน
แป้ง อืม
คนเยอะมาก
เยอะ
ไม่พอไปถึงเราก่อนเราทาแป้งเราก็นึกถึงอาจารย์ก่อนเพิ่มไม่ต้องนึกถึงเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนึกนึกถึงพระพุทธเจ้ากับพ่อแม่ของเราเอง
อ๋อนึกถึงพระพุทธเจ้าเออแล้ว
เออ
ใช่แล้วอธิษฐานต้องการอะไร
ก็ทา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 
อาจารย์อาก่อนถึงแป้งตอนนี้ดาราไปสักกันเยอะไหม
อืม
โอ้โหทั่วโลก ทั่วโลกดารา
อืมใช่
เอาดังๆดังๆกันดังๆนอกจากแองเจลิน่าโจลี่มีอีก
จีน ก็มีแองไอ้ใครนะไอ้แบ็คพีท
อ๋อแบทพีท
อ่าแบ็คพีท
อืม
ผัวเมียกันนี่
แล้ว แล้วก็ไอ้ใครชื่ออะไรนะจอร์จดิดดี้ผู้สร้างหนังในฮอลลีวูดเลย
จอร์จดิสนีย์จอร์จดิสนีย์คือใครอ่ะ
จอร์จดิดดี้การ์ตูนอ่ะจอร์จดิดดี้อ่ะ
เอ่อ
วอลต์ดิสนีย์เหรอ
อ่าใช่อันนั้นน่ะนั่นน่ะ
วอลต์ดิสนีย์ตายไปแล้วนะอาจารย์ตายไปตั้งก่อนเราเกิดอีกนะ
ไม่เขาเป็นหนึ่งในบริษัทเขามั้ง
ไม่เขาเขาเรียก
อ๋อบริษัทของเขาจอร์จคูเรอร์อะไร
อ่าอันนั้นเจ้าของเลยที่เข้ามาเดินทางมาสัก
แต่อาจารย์ก็คงไม่รู้จักนะเนอะดารามามันเยอะ
เนี่ย ชื่อเยอะมากเลยแต่ว่าจะเรียกไม่ถูก
มีดารา
หนูไปหนูหนูไปสักได้ไหม แต่ขอสักน้ำมันได้ไหม
ได้ได้น้ำมัน
เป็นห้าแถวน้ำมันได้ไหม
ได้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 
อืม
ใช้เวลาสักนานไหม
แป๊บเดียวห้านาทีเองก็จบแล้ว
นี่เราเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปนี่อาจารย์ก็จะเล่าถึงการสักอย่างว่าช่วยเสริมอะไรให้กับชีวิตบ้าง
อ่ะ
แล้วเนี่ยวางวางไว้เนี่ยอาจารย์เขา
ใช่
อะไรบ้างเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์
ทำไมเยอะแยะไปหมด
มี
ของอาจารย์จะไม่
เลย
อาจารย์สามเบรกอะ
เหมือนที่อื่นของอาจารย์แปลกมากอาจารย์เอาเรื่องจริงมา
อืมใช่
อาจารย์มีทั้ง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 รายการเลยอะวันนี้
ค่ะได้อ๋อได้ครับยินดีครับยินดีครับ
อืม อ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวมาพบกับอาจารย์หนูกันภัยใหม่ครับผม
ก้องซด
พชร์มู
เลย
จะ
ชอบมากเลยยังยังอยู่อาจารย์หนูกันใจลืมตัว
อุ้ยเธอยกมือไหว้อีกที ตกใจ
มัวเมาส์กับมันอยู่อาจารย์หนูกลัวนิดนึงไอ้สักเนี่ยมันสายแบบมันสายขาว
ครับครับ สายขาวของอาจารย์สายขาวอาจารย์เอาเอาเอาของคุณพระมาสักเพราะอาจารย์ได้ไปอ่านประวัติแล้วอ่ะ
โอ้
ช่วยได้ตัดกรรมได้
อืม อืม
โอ
ตัดกรรมได้คนเรามีเกลือทุกคนแต่ถ้าเราเนี่ย
้
เอาเกลือไปเติมมันก็ เค็มตลอดก็คือจะมีกรรมต้องเอาน้ำเปล่าเติมสักของอาจารย์ไม่ห้ามอะไรเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อืม ใช่ อืม
อย่างเดียว
ทำดีอย่างเดียวพออย่างอื่นไม่ห้ามเลย
อืม
แย่งผัวชาวบ้านเขาไม่ได้
ของอาจารย์ไม่ห้ามถ้าเราไม่รู้ถ้าเราไม่รู้
โอ้เหรอ อ๋อได้รอดรอด
แต่ก็แปลกนะของอาจารย์นะผู้ชายเนี่ยผู้ชายเนี่ยห้ามไปแย่งเมียเขา
อืม
มันผิดแต่ในในตำราเขา
แล้วก็เทยล่ะอาจารย์
แล้วกระเทยอ่ะ
บอกว่าถ้า กระเทยผู้หญิงก็แย่งผัวเขาได้ไม่งั้นผู้ชายจะมีเมียสองสามได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ
โอ
เออมันไม่ผิด้ไม่ผิด
เธอพี่พี่ก้องมีอะไรไปสู้กับเขาไหมล่ะกับผู้หญิงอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องสู้เรื่องนั้นแล้วค่ะเขามีเงินก็สู้ได้ทุกคนนะคะ
น่าพอเขาเอาเงินเราไปก็ด่าเขาอีก
เอ๊ะนี่คบกันได้ไหมเนี่ยวันนี้วันนี้มา
เรารู้เราเป็นเพื่อนเรารู้จักกันว่าเดี๋ยวพี่ก้อง
เราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย
เอาอาจารย์จะไงต่อ
อาจารย์ต่อ อาจารย์หนูอย่างอย่างสักห้านาทีนี้เสร็จเหรอ
ห้านาทีเท่านั้นเองครับแป๊บเดียวเอง
สักน้ำมัน
สักน้ำมัน
แล้วถ้าเกิดหนูอยากได้แบบความรักรวย ผัวรัก
ยันมหาสำเร็จกินไม่รู้สิ้นมีกินมีมีกินแล้วมีเป็นมหาสำเร็จด้วยแล้วก็จิ้งจกคู่
อืม
โอ้เหรอ
พจน์พจน์อานนท์จะรู้จิ้งจกปี้อะไร
อืม จิ้งจกสะดุ้งปี้
ใช่สะดุ้งปี้
พี่อุ้ย พูดได้เหรอ
ไม่พูดได้เลยพูดได้เลยดังมาก
ได้มันเป็นชื่อยันจิ้งจกสะดุ้งปี้
แล้วแล้วแล้วพี่สักก็ยังจิ้งจกสนุกปี้พี่อะ
จิ้งจกสะดุ้งปี้มีเก้าคู่จะบอกให้นะมาสิบปีที่แล้วเนี่ยผู้หญิงจะเดินทางไปยุโรปหรืออเมริกาทุกคนต้องมาสัก
ไม่ อืม
ทุก
ต้องสักเก้าคู่เลยเหรอ
เก้าคู่หรือน้ำมันก็ได้เจอน้ำมัน
ไอ้นิกกี้อ่ะนิกกี้อ่ะ
ทุกคนพอกลับมาทุกวันเนี่ยนะเป็นบาดามเมียฝรั่งกันหมดแล้วรวยทุกคน
พี่ก้องนิกกี้อ่ะสักจิ้งจกสะดุ้งปี้
อืม
นิกกี้นะฉัดเราอ่ะ
รู้สึกพจน์อานนท์ก็สักไปด้วยอ่ะสักไปด้วย
สักที่หลังเหรอ
ไม่ไม่เพราะว่าพ้นไม่โดนปี้เลยนะหลังๆอ่ะ
ไม่
ตอนนั้นสักไป
พูดเลยนี่รายการสด ไม่อาจารย์แล้ว แล้วเราสักเนี่ยก้าวที่ไหนไอ้จิ้งจกสะดุ้งเนี่ย
ข้างหลังสังหลังเป็นน้ำมันมันน้ำมันงาที่อาจารย์จะเสกเสกด้วยที่ว่า
เออ
หนูเอาทั้งเซตเนี่ยกี่นาที
อาจารย์ไม่หายใจ เซตทั้งเซตนี้ประมาณไม่เกินสิบห้านาที
ต้องให้ต้องการเจ็บเจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บ
พี่ก้อง
ไม่ไม่ไม่ให้ภาวนาอธิษฐานมี
หนอเนี่ย
พี่ก้องพี่ก้องสักไม่ได้จิ้งจกสะดุ้งปี้อ่ะ
คาถาให้ท่องอยู่
ทำไม
พี่ก้องต้องเป็นคนปี้นะปี้อ่ะ
เบาๆนี่ นี่รายการสด
ไม่เราไม่ได้ว่าอะไรคือจิ้งจกสะดุ้งปี้มันต้องผู้ชายปี้ คำว่าปี้อ่ะ
อันนี้ออกอย่างเนี้ยเนี่ย
บอก นี่ออกรายการสดได้เหรอ
ไม่ใช่เราไม่ได้หมายความว่าทะลึ่งเอา
มันชื่อชื่อยัน
เออ
อาจารย์อะงั้นหนูเอาหมดเลยนะ
มันนี่นี่มันดังจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวหนูหาอาจารย์นะ
นี่
ไม่อะไรเนี่ยอาจารย์อะไรเนี่ยมา
นี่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 
อันนี้อะไรก่อน
ตั้งอ่ะ
มันดังตอนที่ไอ้นี่โจลี่เขามาสักอะ
อืม
สักสื่อแล้วหลังอาจารย์เอาเอาเอา
ไปคุยกันข้างนอกมาถ้าจะคุยกันสองคนอ่ะ
นี่เอาเอานี่นี่ช่วงนั้นอะช่วงนี้ดังมากเลยนะ จิ้งจกเก้าคู่เนี่ยเขาบอกว่า
เก้าปีเลยเหรอ
ผู้ชายหลงไหมพวกหลงนี่เอาเลยก็
โอ
อาจารย์อาจารย์
ให้แล้ว
้
อาจารย์ไม่ต้องแล้ว
นี่นี่ก็แบ็คพีทล่อกลางถ่ายหนังเลย
ไม่ใช่
ว้าว
จริงจริงจริงรู้นี่รู้นี่
อาจารย์แต่รายการสด
จริงๆนี่เอาไม่ไม่นี่นี่กำลังออกนี่นี่
นี่รายการสดแล้วถูกห้าโมงอาจารย์
อาจารย์พูดไม่ได้ออกรายการอยู่
อ๋อ
รายการ
แล้วมา
แล้ว
สด
โถแล้ว
อาจารย์
เหรอ
เอาขายของให้ดูของกันดีกว่าตายแล้วขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยครับคุณผู้ชมค่ะ
เอาเอาได้ได้ได้ มันเรื่องจริงดังมากเลย
ไม่ต้องเล่าอาจารย์
โอโอเคโอเคได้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 
เขาออกรายการสดอยู่อาจารย์
เหรออ๋ออ๋อนี่ออกอยู่เนี่ย
ไม่เขาก็ซิป
ออกแล้วนี่ไง
เขา
เอา
อาจารย์
ก็นี่สดไม่เทป
เอา โอ้โห
อาจารย์นึกว่าเราพูดได้อาจารย์พูดไม่ได้อาจารย์ขอโทษกสทช
เดี๋ยวไม่รู้
ขอโทษค่ะ
โดนเท้าขอโทษนะขอโทษ
ขอโทษขอโทษขอโทษขอสตชเลยค่ะ
อาจารย์เขาไม่รู้ว่าเราเขานึกว่าเรา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นึกว่านึกว่ามันเป็นบันทึกเทป
นึกนึกว่ายังยังไม่ได้ถ่ายฮะ
เออ
อ๋ออาจารย์ก็ไม่เข้าใจอันนี้ดีกว่าอาจารย์ขา
ครับขอโทษที แต่มันมันเป็นเรื่องจริงครับ
อาจารย์นี่สร้อยอะไรคะอาจารย์
อันนี้เป็นสร้อยข้อมือฮะแล้วก็เป็นเป็นเป็นเรียกกวางเหลียวหลังกวางเหลียวหลังเนี่ย
ค่ะ โอ้หนูชอบมากเลยสร้อยนี้
คนเอาไปใช้ได้ดีมากเลยกวางเหลียวหลังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย จะไปอยู่บนวิมานของเทพเทวดาต่างๆ
เออ
อืม
เป็นพระชาติของพระพุทธเจ้าด้วยมิฉะนั้นติดตัวเนี่ย เสน่ห์แรงมากเลยใช้อธิษฐาน
อืม
อาจารย์ศักดิ์ดังจนเป็นบาดาลมันรวยกันเยอะแต่นี้ว่าสักไม่ไหวก็เลยสร้างมาสร้างวัตถุมงคล
อืม
แล้วสีชมพูนี่เพื่ออะไรหรือว่าตามตามตามดวง
ใช่
อันนี้ไม่เกี่ยวเลยได้หมดอาจารย์เสกให้เป็นเมตตามหาเสน่ห์ทั้งหมดแล้ว
เรา
อืม
ใช้ได้ทุกตามดวงตามเราชอบ
เป็นเป็นชื่อชุดกวางเหลียวหลัง
ใช่ครับกวางเหลียว
โอ
เวลา
หลัง
้
อาจารย์เขาสักทีนะเขาเขาทำพิธีใหญ่โตเลยนะอาจารย์เนาะ
ใหญ่โตฮะใหญ่โต
ใหญ่โตอ่ะก็ลองก็ต้องมาลองเอาไปบูชาดูเพราะว่า
กวางเหลียวหลังนี่ดังมากแล้ว
ใช
อันนี้อัน
ก็
่
นี้อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ราคา
ไม่ต้องบอกราคาสิ
โอเคโอเคไปดูไปดูในเว็บไซต์ของอา
ถามอยู่
<laughs> ฮะ
จารย์แล้วกันไปดูเว็บไซต์ของอาจารย์
เออ แต่
เนี่ยอันนี้ชอบมากกวางเหลียวหลัง
แต่ใช้แล้วดีจริงๆ
กวางเหลียวหลังเนี่ยอาจารย์ใช้คาถาปลุกเสกอะไรรู้ไหมดังมาแล้วด้วยดังจนจนโดนเรียกอะ
เนี่ย อะไร
ลิฟครับลิฟลิฟเคยได้ยินเลยเนี่ย
อันนี้ลิฟต์ตัวลิฟต์อันลิฟต์ลิฟต์
อาจารย์อาจารย์ไม่ต้องเล่าทุกเรื่องก็ได้ว่าดังจนโดน
อ่าลิฟ
ไหน
เรียกอะไรอย่างเงี้ย
ลิฟต์ลิฟต์นี่เหรออาจารย์ลิฟต์นี่เหรอ
เรื่องจริงฮะเพราะว่ามัน มันมามาทั่วโลกยุโรปนี่
นี่ลิฟต์
อืม
มาทุกทุก
ลิฟต์ลิฟต์อะไรอาจารย์
ลิฟทาปากมหาเสน่ห์
ทำไมมันทำไมมันใสอย่างเงี้ย
ก็
ก็ลิปมัน
เป็นลิฟมันแล้วก็ใส่ทองนั่นไง
อืม
แล้วลิฟในอาจารย์ปลุกเสกด้วยมหาเสน่ห์
ใช่
เออมหาเสน่ห์
ถ้าใครอยากมีมหาเสน่ห์ก็นี่เลยคือ
แต่ว่าห้ามไปคุยกับเมียห้ามคุยกับผู้ชายในบ้านเดี๋ยวจะติดห้ามคุยขอตังค์พ่อแม่เด็ดขาดเวลาจะใช้ปากคิ้ว
เท่าไหร่แล้วท่องท่องเนี่ยท่องคาถาอะไรไหม
อธิษฐานเอาคาถา
อืม
ขอให้ขอให้คนนี้รักหลงเราก็ทานแล้วก็คุยกับเขา
อาจารย์สวดให้แล้ว ครั้งเดียวไม่งั้นเดี๋ยวหลงตายทำงานไม่ได้เออ
อืม
โมนี่เลิศเนาะอันนี้เลิศ
ไปไหนก็ไม่ได้นี่เรื่องจริงไม่ต้องทำมาหากิน
ใช่
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แล้ว หึงกัน
และ
อืม
ทะเลาะกันอยู่อย่างนั้นน่ะเออ
และแป้งเนี่ยแป้งเนี่ย
แป้งกับผัดหน้าก่อนออกจากบ้านใช้อธิษฐานเอาใช้ผัดเลยอธิษฐานเอา
อืม
มีเบอร์ด้วยนะมีเบอร์สี
อะไรนะฮะ
มีเบอร์ใช่ไหม
แล้วแต่เราจะชอบสีไหนผัดหน้าให้คนเห็นจงงง
อืม อ่ะอาจารย์
อุ้ยทำดีนะ
จงงัน
แล้วนี่อะไรเนี่ยครับเนี่ย
เนี่ย
อะไรนะฮะ
เข็มกัดเหรอ เข็มขัดติดเสื้อเหรอ
อ่าเข็มกัดติดเสื้อครับ
นี่ใครบุไปบูชาก็ได้เป็นเป็น
หน้าเกี้ยวใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ใช่เป็นพญานาคเพราะ
พญานาค
พี่พศ
พญานาคกำลังมา
อืม
แป้งเขามีทองใช่ไหม
อืม
เป็นคล้ายๆเป็นสีนี้ให้มันแบบดูสวยบางคนบางคนผิวดำก็ทาสีเอา
หน้าหน้าทองอ่ะ
มีทองไหมคุณผู้ชม
อืม
โอ้เลิศว่ะ
แล้วไอ้ที่เลิศจริงๆตอนนี้เนี่ยที่อาจารย์นั่งสักที่ดังๆคนสำเร็จแล้วเนี่ยนักธุรกิจเนี่ยก็คือพระพิฆเนศเนี่ย
ณหน้าทอง อืม
นอนบนดวงจันทร์สบายแล้ว
โอ
แล้วสูงด้วยใช่
้
อืม
ทำอะไรสำเร็จหมด
สวยจังอาจารย์โอ้สีขาวทอง
อาจารย์สัก
อาจารย์แล้วถ้าเขา
สวยมาก
ไม่ไหวคนจองกันมาทั่วโลกเนี่ยอาจารย์ไม่มีเวลาสักอาจารย์ก็เลยบอกให้
ท่าน ท่านผู้ชมทางบ้านแบบอยากอยากเอาไปบูชาล่ะติดต่อไปทางไหน
โอ้โห
อ่าติดต่อทาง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 นี้เลยเลยได้เลยเนี่ย
อาจารย์ เนี่ยขึ้นหน้าจอนั้นนะ
ครับหน้าจอได้เลย
เออ
เนี่ยสักไม่ไหวจริง
อาจารย์ หนักด้วยนะนี่คือหล่อนะ
ๆใช่
นี่เป็นโลหะใช่ไหม
สักยากเพราะคนหนึ่งอาจารย์สักได้ประมาณสักยี่สิบรูปสามสิบรูปทีนี้มันเขา
โอ้โห
อืม
มาเขาจองมาเป็นพัน
อืม
ต่อเดือนเนี่ย
องค์นี้คือคืออย่างนี้คือสักรูปนี้หรือบูชารูปนี้คือเพื่อความเจริญรุ่งเรืองสบงสบายนอนอยู่บนดวงจันทร์เลย
บูชาเหมือนกัน ถูกต้อง ใช่ตั้งโต๊ะทำงานมีธุรกิจทุกอย่างเนี่ยอธิษฐานได้เลยทุก
อืม อาจารย์
หน่วยหน่วยหน่วย
และอันนั้นล่ะพยัคฆ์บารมีคืออะไรพยัคฆ์บารมี
หน่วยงานเรา พยัคฆ์บารมีพยัคฆ์บารมีคือเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวก
เนี่ยน่ะ
ฮะ
มหาอำนาจต่างๆเลยบารมีเกี่ยวกับราชการ
อืม เป็นจี้เหรออาจารย์
ใช่ใช่
อืม เป็นเสือนะ เสือ
อ่ะอ่ะพี่ว่า
เสืออะไรนะพี่ก้อง
เสร็จแล้วหลังป่ะ
ไม่ใช่เสือเสือพี่ว่าเบรกก่อนเบรกก่อนช่วงหน้า
เออเดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์ใหม่ ตอนนี้แบบสิ่งศักดิ์แบบ
เป็นเป็นหัวเสือเนี่ยเป็นเรียกว่าเสือแล้วหลังเนี่ยเป็นแต่เป็นหัวเสือครับ
ใช่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่
เออ
ครับครับ
ถ้ามีไว้บูชาก็
แล้ว
ชีวิตจะดีขึ้นอ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์หนูก่อน เดี๋ยวตกลงกับอาจารย์หนูก่อนว่าอะไรคุยได้อะไรคุยไม่ได้
เออ
เบรกสักครู่ครับ
ไม่รู้
ก้องซด
พชร์มู
อันนี้ที่โปรแฟร์ที่
ครับครับ
อืม
เซ็นทรัลเวสเกต
อ๋อ
ใช่ถ้าใครอาจารย์สนใจไปร่วมงานกับพี่ก้องเขาได้นะ
อ๋ออ๋อ
เออวันไหนไป
คนเยอะมาก
ถ้ามีเวลายินดีครับถ้ามีเวลายินดีเลยนะ
โอเคไป
เออนะครับอ่ะ
ครับได้ครับ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วต้องไปนะคะเพราะว่าของราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านเลย
อืม ขายดีมาก เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแน่น
โอ้แน่นมาก
แล้วแล้วแล้วเหลือเหลือกี่วันนะเหลือกี่วัน
อืม
เหลือพรุ่งวันนี้พรุ่งนี้สองวัน
ถ้ามีเวลาจะจะไปไปเดินไปไปหาซะหน่อย
เขามีบ่อยๆอาจารย์ไม่เขามีบ่อย
ครับอยู่ใกล้บ้านด้วย
โอ
ๆนะเขามี
้
อยู่ใกล้สำนักเลย
บ่อยๆอ่ะ
โอ้เหรออาจารย์
ใกล้ๆเลย
อืม
อุ้ยเดี๋ยวหลังแวะไปสักแล้วไปหาต่อ
ยี่สิบนาทีถึงสำนักอ่ะ
เลิศ
อืมอ่ะไปดูต่ออะไรเสืออะไร
อ่ะต่อเอาเอาเสือเอาเสือเหลียวหลังก่อน
พยัคฆ์บารมี
อ๋อเสือเหลียวหลังเนี่ยคือเขาเขามาตั้งชื่อพยัคฆ์บารมีกันเองแต่จริงๆแล้วเป็นเสือเหลียวหลังเป็นพระเป็นพระชาติหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเกิด
คือ
อืม
เป็นเสือ เต่าโคนก
อืม
อาจารย์เอาพระชาติหนึ่งของท่านเนี่ยมาเป็นเสือเหลียวหลังแต่เอาเป็นหัวแล้วก็ลงอธิษฐานปลุกเสกติดตัวเนี่ย
เพื่อ
เสริมดวงทั้งครอบครัวทั้งชีวิตไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งไม่ให้ตกต่ำและการต่างๆวิญญาณร้ายต่างๆอันนี้ดีมาก
อืม อันนี้มีแล้วกวางเหลียวหลังนี่คือคู่รัก
โอ้โหเสน่ห์โดยตรงเลยเชียวตรงเลยนั่นตรงเลย
ตรงเลย หนูต้องมีนะ
ต้องมี
หนูมีจิ้งจิ้งจกเก้าคู่ต้องมีกวางเหลียวหลัง
ของมันต้องมีสมัยนี้ด้วย
อืม นี่ แล้วหน้าหน้าเกี้ยวสมปรารถนาคือนี้เหรออาจารย์
มีอันนี้
ใช่ครับใช่ฮะ
นี่ท่านผู้ชมเอาไว้ทำไมอาจารย์
แต่ มันมันเป็นยังไงอาจารย์
หน้าเกี้ยวจะบอกให้เลยหน้าเกี้ยวก็ เกี่ยวโยงกับพระพุทธเจ้าหมดเลยถ้าเออนั่นเนี่ยอาจารย์ก็เลยเอาหัวใจท่านเชิญท่านมาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ อืม
เพื่อให้สมปรารถนาทำอะไรอธิษฐานให้ผสมปรารถนาหมดจะเป็นเอ่อจะเอาไว้แขวนติดตัวหรืออะไรก็ได้ใส่กระเป๋ารถติดหน้าใช่
อ๋อเป็นเหรียญเป็นเหรียญเป็นเหรียญ
ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เปิดบูชาได้ที่เบอร์นี้นะ ลองเข้าไปใน
เอาขึ้นขึ้น
ครับครับ
ที่เบอร์เนี้ย
ขึ้น คิว อาร์โค้ดไอ้ขึ้น คิวอาร์โค้ดขึ้น
เออ
Facebook อาจารย์
นะคือ
อันนี้ของแท้และของจริงนะอันนี้
ไปติดต่อเลย
ใช่
แท้จริงเลยจะมานั่งอยู่ตรงนี้
มันอยู่ที่ใจด้วย พอเอาเช่าไปบูชาเสร็จแล้วก็ต้อง ทำงานทำอะไรมันจะได้แบบเป็นกำลังใจ
ใช่ไม่ใช่มีของนอนอยู่บ้านมันก็ไม่มีเงินเหมือนอาจารย์ว่าไหม
บอกก่อนนะอันนี้ไม่เยอะนะของอาจารย์ทำไม่เยอะทำนิด
อืม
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 เดียวนะบอกทำแค่แค่หลักพันชิ้นเท่านั้น
เออ
อืม
บางวันเนี่ยบางทีสร้างมาเนี่ยแค่ สองสามวัน สี่ห้าวันนี่หมดแล้ว
ลิปติกลิปติกหนูเอาก่อนเลยหนูซื้อ
อืม
ฮะฮะมีมีน้อยมากครับ
ก่อนลิปติกหนูเอา
อืม
ลิปติกลิปติกหนูเอา
ส่วนใหญ่ไปรายการไหนคนในรายการในในห้องส่งก็จะบูชาก่อน
เดินมาบังกล้องเขาหลบไป
<laughs>
จัดรายการตั้งนานไม่รู้ว่าเดินมาตรงนี้มันบังกล้องเขา
บางกล้องพี่อะไรอาจารย์แล้วถ้าเกิดจะติดต่ออาจารย์ติดต่อที่เบอร์นี้เหรอ
อาที่ต่อใครชื่ออะไรลืมแล้วเป้ไอ้น่ะ
นี่ไงเปเป้
อานนท์เนี่ยเนี่ยเนี่ยผอมๆมันไหน
เปเป้เปเป้
อืม ศูนย์เก้าสี่สี่สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เนี่ยเบอร์อาจารย์เลยหรือ
อืม
ไลน์ แอดเนี่ย ไลน์ก็มีอยู่เนี่ย
หนึ่งสองสาม
ไลน์ แอด จี หนึ่งสองสาม
อืม
ที่มาเนี่ยที่เอามาเนี่ยอาจารย์ให้มาแค่เฉพาะในรายการนะฮะเพราะตามหลักอาจารย์ที่สำนักเขาบูชาคนจงคนจีนหรือยุโรปเนี่ยเขาก็
อืม
อืม
จองกันเอาเหมากันหมดทีนี้ลูกศิษย์ก็บอกว่าเอามาออกรายการให้นั่นหน่อย
ใครควรสักไม่ควรสัก
อืม
ได้สักได้ทุกคนแต่ว่าสักแล้วต้องทำดีเท่านั้นคุณจะไปเป็นโจร
อืม อืม
คุณต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของของอร่อยกินเข้าไปไม่อร่อยอย่ากินมันไอ้ที่ว่าเขาห้ามกินก็คือเขาสักว่านไก่ข้ามก็เสื่อมฉี่ก็เสื่อม
อืม อืม
ของอาจารย์คุณพระไม่ต้องห่วง
ลงลงต่ำได้
ได้หมดเลยผู้หญิงผู้ชายก็มาหญิงก็หยางอยู่แล้วมันเรื่องปกติ
อ่ะเวลาสักเราก็ต้องดูด้วยเวลาสักเราก็ต้องทำบุญเยอะๆนะมันจะถึงตอบสนองเรา
ถูกต้อง ของของ
แล้วมันเวลาเข้าพิธีมันจะร้อนไหมร้อนเผาๆไหม
ของอาจารย์ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาจะไม่ร้อนอย่างนั้นของอาจารย์หนึ่งเน้นรวย
อืม
กิจการดีความรักสมหวัง
ไม่เห็นบางคนสักแล้วเวลาเข้าพิธีอ่ะเป็นหนุมานเป็นลิงอย่างเงี้ย
ไม่อันนั้นเขาสักไปแล้วพี่ก้อง
ของอาจารย์เด็กต่ำยี่สิบไม่สักอ่ะเพราะว่า
ใช่
แล้วจะหนูจะไปเป็นแบบอยู่ในพิธีจะเป็น
ไม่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 
เกินเกิน
เป็นกวางเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 เป็นวางไม่
ไม่ถ้าเกินห้าสิบสักได้ไหมเกินห้าสิบ
สักโอ้โหนี้เจ็ดสิบยังสักเลย
เอ๊ะตายแล้ว สักแล้วมันกันคุณใส่ได้เหรออาจารย์
ทุกอย่างของอาจารย์ไม่ต้องห่วงเลย
พี่พศต้องสักเพิ่มนะ
นี่คุณพจน์รู้
เพราะว่าแกไปทำคนอื่นไม่เยอะ
รู้
ไม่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 ฉันไม่เคยทำใคร
ในวงการนี่ในวงการในประเทศไทยเขารู้หมดทุกคน
อืม อืม
แกด่าคนเจ็บไม่เยอะต้อง
รู้หมด
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่
ระวังไว้นิดนึง
ไม่ไม่ด่าเขาไม่รวยได้ไงมันต้อง
เคย
นี่
ด่าเออนี่แหละถึงเออ
เพราะอาจารย์สักไอ้นั่นมาด้วย
สักอะไร
ปากหมา ตอนไปสักอาจารย์บอกเอาไหมแถมให้สักหนึ่ง
ยันปักหมา
ยันปากหมา
ถ้าไม่มีคนอย่างนี้แล้วประเทศไทยก็เงียบไปเลย
เอ
ใช
ใช่ไหมเอ่ อ
อ
เออนู่นแบบนู้นด้วย
อย่างมดดำเป็นคนไหมถ้าไม่มีคนอย่างมดดำเนี่ย
อืม
เออ
ก็เงียบ
แบบนี้ด้วยแบบนี้ด้วย
เงียบ ทำไมคะ
เออเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเนี่ย
ด่าเขาไปทั่ว
อาจารย์
ครับ
ทีนี้เกิดจะไปหาอาจารย์ก็ต้องนัดวันกับคุณเปเป้นะตามเบอร์อันนี้เนาะ
อ่ะ
อืม
ครับครับ
หรือว่าถ้าเกิดอยากจะดูของก็ไปดูในเว็บไซต์ของอาจารย์ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้สั่งเขาบอกว่าเราจองไว้นานแล้วบางคนจองมาเดือนสองเดือนยังไม่ได้สักแล้วเขาจะด่าเราไม่ใช่อะไรพอ
โอ้
อืม
ไปนั่งปุ๊บเอ้ยคุณ
อุ้ยกล้องโทรจอตั้งสามเดือนกว่าละ
ห้ามพูดไปถึงห้ามพูดแล้วว่าจองมากี่เดือนนะเพราะว่าคนที่
เออ
นี่เดี๋ยว
เขาต่อเราเดี๋ยวเขาจะเออ
เดี๋ยวรายการจะหมดเวลาแล้วไปคุยต่อกันข้างนอกนะอ้าวอาจารย์แนะนำอีกทีว่า
ใช่ใช่ใช่
ฝากเครื่องรางของขลังอาจารย์
ใช่อาจารย์
ครับเครื่องรางของขลังชุดเนี้ยอาจารย์เป็นคนออกแบบเองแล้ว
อืม
มวลสารต่างๆเนี่ยเป็นของเก่าเก็บซึ่งปลุกเสกโดยเกจิคณาจารย์ชื่อดังแห่งยุคเนี่ย
อืม
สามสี่สิบปีในงานไหว้ครูของอาจารย์จึงนำมาสร้างชุดนี้ทั้งหมดครับ
อืม ใช่ใครไม่รู้จักอาจารย์หนูกันภัยก็แย่แล้วเพราะอาจารย์เขาดังมาก
ขอบคุณมากครับ
เออ
นะครับเอาวันนี้
ติดต่อเลยเนี่ยเบอร์นี้กับ ไอ จี อินสตาแกรม
อืมอ่ะแล้วทำไมเงียบหมดเวลาแล้วเหรอ
อะไรเงี้ยหมดเวลาเหรอ
<laughs> หมดเวลาหรือก็
อ๋อหมดแล้วใช่ไหม
ขอบ ขอบคุณอาจารย์หน่อยไหม
ไม่ ขอบคุณ
ได้ครับขอบคุณมากครับเช่นกันครับ
ไม่หมดเวลาหรือว่าเขาตัดรายการออกไปเฉยๆ
หมดเวลา
อ่ะวันนี้หมดเวลานะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับก้องซดพชร์มูนะครับวันนี้เราไม่ถ้าพูดอะไรไม่ดีไปเราก็ต้องขอโทษด้วยเพราะเราไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่เราก็
ต้องขอโทษด้วยนะครับครับครับ แต่พูดเรื่องจริงฮะ
แต่หาจริงๆเราเรา บ๊ายบายดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก้องซด
พชร์มู